Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือน
สวัสดีช่วงเช้าๆวันนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาดูลูกสละอินโดนะครับ ที่ปลูกไว้ประมาณ 3-4 ปีแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นสะพานที่เราจะข้ามไปนะครับ ผลไม้นะครับสละอินโดนะครับ ราคาในตอนนี้นะครับ โลละ 45 บาทนะครับ โลหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ ก็คือไม่ออกผลนะครับ แต่จะเอาเกสรของตัวผู้โปรยกับตัวเมียนะครับ ตัวผู้ก็ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้ประมาณปลูกปีกว่านะครับ ก็ออกผลแล้วนะครับ สังเกตว่าผมก็จะคัดเลือกนะครับ ลูกที่มันใหญ่จริงๆนะครับ ดูครับตัวสังเกตนะครับดูสละอินโดนะครับ ถ้าสุกแล้วนะครับ จะสีเหลืองนะครับ เหลืองอร่ามเลยนะครับ นี่ก็เป็นลูกที่น่าจะกระรอกกินนะครับ นี่เป็นช่อครับ ก็ ถ้าจะขายนะครับ ขายเป็นช่อจะราคาดีนะครับ สละอินโดนี่พูดถึงการปลูกก็ จะง่ายนะครับ ดูแลง่ายนะครับ แล้วก็ จะ ต้นจะตายมันจะยากหน่อยนะครับ พูดถึงนะครับ ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ไม่ค่อยจะตายเท่าไหร่นะครับ ส่วน ใบสละอินโดนะครับ ถ้า จะตักยังไงก็ต้องให้เหลือ 5-6 ใบนะครับ ดูครับ สังเกตนะครับ ลูก จะใหญ่นะครับ เพราะว่าผม จะคัด เอา ลูกที่ ถ้าลูกขณะนี้ครับ เหลืองแบบนี้ก็จะ สุกแล้วนะครับ จะหวานนะครับ ถ้าลูกแบบนี้นะครับ ก็จะถูกน้ำฝนนะครับ ลูกมันก็จะเสียนะครับ ขึ้นเชื้อรานะครับ ลูกก็จะเสียนะครับ สังเกตเลยนะครับ ถ้าลูกแบบนี้ไม่เป็นไรครับ
จบแล้วครับ จบแล้วครับ